มื้อนี้ก็มาเข้าสวนอีกแล้วจ้าพี่น้อง หน่อไม้อีกแล้ว เดี๋ยวมาเฮ็ดหน่อไม้ต้มไว้ เดี๋ยวเรามาใส่ถุงมือก่อนดีกว่าพี่น้อง เนี่ยเป็นถุงมือ ไว้เฉพาะสำหรับทำสวน เป็นถุงมือไนไตรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อ ซื้อมาใช้เวลาเราทำสวนก็จะปกป้องมือเราได้ดีมากนะทุกคน ไว้ใส่เก็บขี้ยางก็ไม่เหนียวติดถุงมือเด้อ เพราะว่าของเขาเป็นถุงมือไนไตรไม่ใช่ถุงมือยางพารา เนี่ยใส่มาหลายครั้งแล้วค่ะพี่น้องคู่นี้ ใส่ กรีดยาง น้ำยางกระบอกย่อยใส่มือบ่ต้องมานั่งแคะ และเล็มขี้ยางในมือพี่น้อง เนี่ยขายอยู่ค่ะพี่น้อง เจ้าของก็เอามาปักตะกร้าขาย ใช้ดี เหนียว ทนทานต่อการใช้งาน ทนทานต่อการฉีกขาดเด้อ เวลาเราใส่แล้ว ก็จะปกป้องมือเราจากการทำงานนะ เนี่ย มือก็จะได้บ่ได้สกปรกเวลาเราเฮ็ดงานในสวนนะพี่น้อง มีดบ่ได้เอามา อืม ค่ายหน่อไม้ก็สิบ่ค่ายถือมือก็บ่คันบ่ค่าย สั่งซื้ออยู่ไสติ เข้าไปเลยอยู่ในช่อง ตอตอนะคะ ต้นข้าวแม่บ้านสายเพชร มีให้กด สั่งซื้อได้ ถ้าในช่อง YouTube เนี่ยมีให้ปักตะกร้าก็จะปักอยู่หรอก แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเขามี ให้ปักไหม สิลองไปศึกษาหาข้อมูลอยู่ว่า YouTube นี่สามารถเอาของมาขายแบบปักตะกร้าได้บ่ สงสัยเขายังบ่มีละมั้งพี่น้อง ถ้ามีก็ดีอ่ะ แต่ว่าช่วงนี้ทั้งสองช่องเลย โดนข้อหานำเนื้อหากลับมาใช้ใหม่ ทั้งที่เฮาเฮ็ดคลิปใหม่ตลอดเลยพี่น้องเอามาลงอ่ะ แต่ยังโดนข้อหานี่อยู่ ไอ้ที่คลิปช่องที่ดูดคลิปจากต่างประเทศมาลงนะ ยอดวิวหลายๆสร้างรายได้ใส่เสย บางช่องนะ ที่เอาคลิปคนอื่น มาเปิดเป็นช่อง เอาชื่อเขามาหากิน ขอยกตัวอย่างเด้อกกกรณีช่องยายไอ้อะ โอ้ย ไปดูดคลิปของเรามา มาเปิดช่องชื่อยายไอ้อะละชื่อทั้งชื่อทั้งรูป เอารูปของเรามาปักตะกร้าไอ้มา เปิดไปดูดคลิปเรามาลง ได้เสย เงือดหลาย นี่ได้แล้ว ที่ช่องของเฮานะเฮาถ่ายทำคลิปเองนะพี่น้อง ดันเจอข้อหานำเนื้อหากลับมาใช้ใหม่เพิ่นว่า ไอ้ที่ช่องอีกช่องหนึ่ง ของไอ้ ยายสำลีนั่นคือกัน ไปดูคลิปของเราเอามาลงตั้งชื่อช่อง เป็นชื่อไอ้ลูกสาวยายสำลีอะเนาะเพิ่นกำลังดังแม่นบ่ไปดูดคลิปเพิ่นมาลง เปิดสร้างรายได้ได้เงินแถมยอดวิวได้ดีกว่าไอ้ ช่องเพิ่นอีกต่างหากบัดที่แบบนี้บ่เจอ บ่เจอเนื้อหาซ้ำอุ้ยเงึดระบบคือกัน ที่ของเฮาเฮ็ดคลิปเอง โดน เนื้อหาซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ ตอนนี้ก็เลยโดนปิดสร้างรายได้ทั้งสองช่องเลย อุ้ยเงึด ระบบคือกัน มันเอาอีหยังมาตรวจสอบ บัดที่ไปดูดคลิปคนอื่น ช่องอื่น เอาฮอดชื่อ เอาฮอดรูปเขามาลงบ่โดน พอแต่เขาลงปุ๊บ ไปดูดคลิปเขามาแล้ว มาลง ช่อง ลอกเลียนแบบบ่โดนพี่น้อง เออ จ่ม คลิปนี้ขอจ่มแหน่เด้อพี่น้องเด้อ